สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย ไลฟ์สดนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่อัดคลิปเป็นคลิปแรกของวันนะจ๊ะพี่น้อง จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะ ที่เข้ามาแล้วก็ ไปนั่งในบ้านจ้ะเข้าไปข้างนอกมันยุงหลายพี่น้องเอ้ย ยุงกัดหลายเป็นตาได้ เด็กน้อยก็นั่งเล่นอยู่หั่นนะจ๊ะ ในส่วนเด็กๆก็อยู่ข้างในนี่ก็มีเนี่ย นี่พี่วาดอยู่นี่ ร้องหน่อย เจ้าดำเกิงเขาติดก็เริ่มติดสัดแล้วพี่น้องตัวผู้ยังไม่ถึงปี นี่พี่วาด พี่วาดสบายดีพี่วาดซนมาก แข็งแรงมากพี่วาด สองตัวนั้นก็จะกัดกันอีกแล้วเนาะ อืมอืม เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร ฮะ ข้างในก็จะกัดกันตีกัน พี่วาดออกไปไม่ได้นะ เจ้าสลิดยังไม่ได้ทำหมันเลย อย่ากล้องแม่จะล้ม สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่จ้ะ กด subscribe กดกระดิ่งนะจ้ะ พี่วาดไม่ออกไม่ออก กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่วาดถอยออกมาเลย ดื้อนักพี่วาดเนี่ยออกไม่ได้ อยากให้ออกอยู่พี่น้อง แต่ว่า สลิดกับตำเกิงมันบ่ทันได้เฮ็ดหมัน ดำเกิงก็เริ่มจะติดสัตว์แล้ว เราก็เลยไม่กล้าปล่อย นี่ข้างบนคุณพี่น้องคุณโคโมอยู่คุณ พี่ด้าอยู่ข้างบนนู่น แม่ไม่อยู่สี่วันไม่กินข้าวกินปลาพี่ด้า ผอมกระหล่องเลยกลับมาผอมกระหล่องเลย แต่จังใดก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจากที่ติดตาม อ่าคันเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมเหมือน อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะเพราะว่าโฆษณาเข้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เราผ่านแล้วก็ขอให้เบิ่งโฆษณาให้มันจบหน่อยเด้อจ้ะ เราจะได้มีค่าขนมเด็กๆนะจ้ะพี่น้องเนาะค่าอาหารค่าขนม อ่าเราเปิดสร้างรายได้ได้ทุกช่องทางแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ยังไงก็ช่วยสนับสนุนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าช่องทางไหนช่องทางหนึ่งเนาะ อย่าง Super Chat เวลาไลฟ์สดก็มีเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ อ่า Shorts ก็มีเนาะจ้ะพี่น้องสมัครสมาชิกก็มีเนาะก็ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่ ช่วยสนับสนุนนะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องอ่าเบิ่งคลิปก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้ะ เด็กๆเผื่อจะได้มี ซื้อขนมเอ่อขนมเนาะพี่น้องเนาะค่าขนมของเด็กๆค่าอาหารของเด็กๆเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่ ช่วยสนับสนุน เขาก็ช่องเล็กๆช่องหนึ่งช่องไม่ได้ไปไหนมาไหนหรอกพี่น้องก็ถ่ายอยู่ในบ้านนี่แหละ ยอดวิวก็ไม่เท่าไหร่หรอกวันหนึ่งก็ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบแค่นั้นแหละไม่ขึ้นไปไหนไกลหรอกกันนี้นะ บ่เคยถึงร้อยจากเทียพี่น้องเอ้ยจังไหนจังค่อยสิได้ยอดวิวนำเขาหลายๆเพราะว่าขนาดสองพันสามพันคนเบิ่งก็ยังบ่บ่ค่อยได้อยู่เขาว่า เขาสิไปเฮ็ดอีหยังกินพี่น้อง ก็จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะนี่ พี่วาดนี่ก็โอ้โห นั่นน่ะ มานั่งดูเพื่อน อันนี้เจ้าขาว เดี๋ยวเราก็จะหุงข้าวนะพี่น้องเนาะยังไม่กินข้าวเช้า เราก็เปิดพัดลมนะพี่น้องมันร้อนแฮง ร้อนมาก ดูนางงามโนนอนอยู่ข้างบนน่ะ วันนี้ก็ติขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ที่ว่ามานั่งบังเนี่ยเด้อ ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้า เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมมึงอ่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสวัสดีจ้าร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆจ้าสวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า